สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนู Beef Nacho น้าโชดเนื้อนั่นเองนะคะ ส่วนประกอบของเราก็มีดังต่อไปนี้นะคะ เราจะใช้แผ่น Nacho สามร้อยกรัมนะคะ และก็ใช้ชีส สองร้อยสามสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ เราโรยชีสให้ทั่วนะคะ จากนั้นเราจะนำไปอบค่ะ เราจะอบที่ไฟ สามร้อยยี่สิบห้า ฟาเรนไฮต์นะคะ อบเจ็ดนาทีค่ะ จากนั้นเราจะมาผัดเนื้อกันนะคะ เติมน้ำมันมะกอกไป สิบมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยกระเทียมหนึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นเราเติมเนื้อบด สองร้อยห้าสิบ กรัม ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนเนื้อของเราสุกค่ะ จากนั้นเราจะเติมเกลือนะคะ เติมตามใจชอบนะคะ แล้วตามด้วยพริกไทยค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผัดจนเนื้อของเราสุกดีค่ะ พอเนื้อของเราสุกแล้วก็ปิดไฟแล้วพักไว้นะคะ พอครบเจ็ดนาทีแล้วนะคะ เราก็นำนัชโชนะคะออกจากเตาอบค่ะ จากนั้นเราจะนำเนื้อที่เราผัดไว้นะคะ มาโรยหน้านะคะ โรยไปให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเติมพริกหยวกนะคะ ลงไป สี่สิบ กรัมค่ะ เราจะเติมซอสนะคะ ซอสซาลซ่าซอสนะคะ เติมตามใจชอบนะคะ จากนั้นเราจะเติมหอมสับนะคะ หรือหัวหอมสับ ยี่สิบ กรัมค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศหั่นนะคะ สี่สิบ กรัมค่ะ จากนั้นเราก็เติม sour cream ลงไปนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วโรยด้วยต้นหอมซอยนะคะ ยี่สิบ กรัมค่ะ ค่ะเพื่อนๆก็เสร็จแล้วนะคะ วิธีทำก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วหน้าตาเขาก็ออกมาประมาณนี้นะคะ วันนี้ช่องสว่างคิทเช่นก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ